มีคำถามหนึ่งที่ผมว่านะ มันวนเวียนอยู่ในใจเทรดเดอร์หลาย ๆ คนเลย โดยเฉพาะช่วงเริ่มต้น
ค่ะ
หรือบางทีก็อาจจะโดนเพื่อนแซวมาบ้างว่าแบบ มัวแต่กด 0.01 หลอตแบบนี้เมื่อไหร่จะรวย
โอ้ยเป็นคำถามที่เจ็บจี๊ดเลยนะคะ เพราะมันสะท้อนแรงกดดันที่แบบมหาศาลเลยจากโลกโซเชียลที่เราเห็นกันทุกวัน
ใช่เลยครับ
ภาพพอร์ตที่โตแบบก้าวกระโดดกำไรหลักแสนหลักล้านในคืนเดียว มันทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ เส้นทางที่เราเดินอยู่มันช่างช้าจังไม่ทันใจเลย
ใช่ครับ แล้วไอ้คำว่า 0.01 หลอตเนี่ย มันก็แทบจะกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความกลัวไปแล้ว แบบว่าไม่กล้าเสี่ยง ก่อนจะไปกันต่ออาจจะต้องขยายความนิดนึงนะครับสำหรับผู้ฟังบางท่านคำว่า lot size เนี่ย มันก็คือหน่วยที่เราใช้กำหนดขนาดในการเทรด
อืม เหมือนเราซื้อของเป็นชิ้นเป็นโหล
ใช่ครับ ซึ่ง 0.01 หลอตก็คือขนาดที่เล็กที่สุดที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่จะเริ่มต้นกัน
ซึ่งการเริ่มต้นด้วยขนาดที่เล็กที่สุดเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นหัวใจสำคัญของการเจาะลึกในวันนี้ เพราะคำตอบของคำถามที่ว่า เมื่อไหร่จะรวยเนี่ยอาจจะสวนทางกับความรู้สึกเราอย่างสิ้นเชิงเลยนะ
อืม ยังไงครับ
เพราะเป้าหมายแรกสุดของการเทรดจริง ๆ แล้ว มันไม่ใช่การทำกำไรสูงสุดค่ะ แต่มันคือการอยู่รอดให้นานที่สุดในสนามรบนี้ต่างหาก
การอยู่รอดไม่ใช่การทำกำไร โห น่าสนใจมากครับ และเพื่อจะเข้าใจแนวคิดนี้ให้ถึงแก่นเลยนะ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าทึ่งมากครับ เป็นเรื่องราวของเทรดเดอร์คนหนึ่ง ประสบการณ์ 8 ปี
8 ปีเลยนะคะ
ใช่ครับ เขาได้เรียนรู้บทเรียนเรื่องการอยู่รอดเนี่ยด้วยราคาที่แสนแพงเลย ผ่านค่ำคืนเดียวที่เขาเปลี่ยนเงินกว่า 18,000 ดอลลาร์
โอ้โห
หรือประมาณ 600,000 กว่าบาท ให้หายไปในอากาศเลยครับ
แค่คืนเดียวเนี่ยนะคะ
ครับ เพียงเพราะความคิดที่ว่าเอาเงินกำไรมาเล่นสนุกสนุกขำๆ
เป็นราคาที่สูงมากสำหรับบทเรียนบทเดียวนะคะ แต่ก็อาจจะเป็นบทเรียนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตการเทรดของเขาเลยก็ได้ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันชี้ให้เห็นเลยค่ะว่าทำไมการเริ่มต้นด้วยหลอดเล็ก ๆ ถึงเปรียบเสมือนการสร้างรากฐานที่แข็งแรงที่สุดกับอาชีพเทรดเดอร์
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าว่าทำไมสนามฝึกซ้อมที่ปลอดภัยที่สุด ถึงต้องเริ่มจากหลอตที่เล็กที่สุด ในข้อมูลเขาเปรียบเทียบไว้ได้น่าสนใจมากเลย เขาบอกว่าตลาดการเงินไม่ใช่สนามแข่งรถทางตรงที่วิ่งรอบเดียวจบ
ค่ะ
แต่มันคือการเดินทางไกลที่ไม่มีเส้นชัยเลย การเริ่มต้นด้วยหลอตใหญ่ ๆ ก็ไม่ต่างอะไรกับการเหยียบคันเร่งมิดตั้งแต่วันแรกที่เพิ่งได้ใบขับขี่
ใช่เลยค่ะ โอกาสเกิดอุบัติเหตุจนรถพังยับมันสูงมาก แต่ประเด็นที่ลึกไปกว่านั้นคือเรื่องของจิตวิทยาการเทรด หลอดเล็กเนี่ยมันช่วยลดแรงกดดันทางอารมณ์ลงไปได้มหาศาล โดยเฉพาะสองอารมณ์ที่ทรงพลังที่สุดคือความโลภแล้วก็ความกลัว
อืม
พอแรงกดดันน้อยลง เราถึงจะมีสติทำตามแผนที่วางไว้ได้ ซึ่งกระบวนการทำซ้ำๆตามแผนนี้แหละค่ะ คือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าวินัย
ในแหล่งข้อมูลมีคำหนึ่งที่ผมว่าน่าจะต้องขยายความกันหน่อย คือคำว่า threshold of emotion
ค่ะ
หรือแปลตรงๆก็คือ จุดที่อารมณ์จะเข้ามาควบคุมการตัดสินใจ มันคืออะไรแล้วมันสำคัญยังไงครับ
มันคือจุดเปราะบางทางอารมณ์ของแต่ละคนค่ะคุณ คือคนเรามีจุดนี้ไม่เท่ากันเลยนะ
อ๋อ
บางคนอาจจะเห็นพอร์ตติดลบ 50 ดอลลาร์แล้วยังนั่งจิบกาแฟสบายๆ แต่บางคนแค่ 5 ดอลลาร์ก็เริ่มใจสั่น เหงื่อออกมือแล้ว จุดนี้แหละค่ะคือ threshold of emotion ของคนคนนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่การขาดทุนหรือกำไรมันวิ่งผ่านจุดนี้ไป สมองส่วนเหตุผลจะเริ่มทำงานช้าลง แล้วสมองส่วนอารมณ์จะเข้ามาคุมแทน
แล้วการเทรดล็อตเล็กเนี่ยมันช่วยให้เรารู้จักจุดนี้ของตัวเองได้ยังไงครับ
มันทำให้เราได้ทดลองในสนามจริงโดยมีความเสี่ยงที่ต่ำมากๆค่ะ เราจะค่อยๆ สังเกตตัวเองได้ว่า ที่ตัวเลขเท่าไหร่ที่เราเริ่มอยู่ไม่สุข เริ่มเช็คกราฟทุก 5 นาที เริ่มอยากจะปิดออเดอร์ก่อนถึงเป้า หรืออยากจะขยับ stop loss หนีความจริง การค้นหาตัวเลขนี้ให้เจอ คือการทำความรู้จักตัวเองในฐานะเทรดเดอร์ ซึ่งสำคัญกว่าการรู้จัก indicator ทุกตัวในโลกเสียอีกนะคะ
เหมือนการค่อยๆ สร้างกล้ามเนื้อทางจิตใจให้แข็งแกร่งขึ้นทีละนิด ฝึกให้ทนต่อแรงเสียดทานทางอารมณ์ได้มากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ไม่เจ็บตัวหนักจนต้องออกจากเกมไปก่อน แต่ในอีกมุมหนึ่งก็น่าจะมีคนแย้งนะครับว่า ถ้ามัวแต่เล่น safe safe เทรดล็อตเล็กไปเรื่อยๆ มันจะทำให้เราพลาดโอกาสทำกำไรก้อนใหญ่ๆ ไปหรือเปล่า กลายเป็นว่าเราเคยชินกับความเสี่ยงต่ำจนไม่กล้าโต
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และเป็นกับดักทางความคิดที่หลายคนเจอเลย ประเด็นสำคัญคือ เราไม่ได้บอกให้เทรดล็อตเล็กตลอดไปนะคะ
ครับ
แต่เราใช้มันเป็นเครื่องมือในช่วงสร้างรากฐานและเก็บข้อมูลเกี่ยวกับตัวเอง เมื่อไหร่ที่เราเทรดด้วยล็อตเล็กแล้วสามารถทำตามแผนอย่างสม่ำเสมอเป็นเดือนๆ ไม่รู้สึกอะไรกับกำไรขาดทุนเล็กๆ น้อยๆแล้ว นั่นคือสัญญาณว่ากล้ามเนื้อทางจิตใจของเราแข็งแรงพอที่จะยกน้ำหนักที่มากขึ้น
เกราะป้องกันที่ว่านี้เอง แต่ก็น่าคิดนะครับว่า แม้แต่เทรดเดอร์ที่มีประสบการณ์สูง มีเกราะที่น่าจะแข็งแกร่งแล้ว ก็ยังมีวันที่เกราะนั้นพังทลายลงได้เหมือนกัน
ก่อนไปกันต่อสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสมัครบัญชีเทรด สามารถสมัครผ่านลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอนี้ เพื่อนๆจะได้รับโบนัสฟรี 30 ดอลลาร์สำหรับเทรดโดยไม่จำเป็นต้องฝากเงิน ไม่มีความเสี่ยง หรือจะฝึกเทรดผ่านบัญชีทดลองก็ได้เช่นเดียวกัน
อย่างในเรื่องราวของอาจารย์ต้องที่เราจะคุยกันต่อไปนี้
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ชั้นดีเลยว่า ประสบการณ์ 8 ปีก็ไม่ได้ช่วยอะไร ถ้าเราปล่อยให้อีโก้เข้ามาทำลายวินัย ในข้อมูลระบุว่าช่วงที่เกิดเหตุการณ์นั้น เป็นช่วงที่เขากำลังมั่นใจในตัวเองถึงขีดสุดเลยกำไรต่อเนื่องมาเป็นเดือนๆ จนเกิดความคิดที่อันตรายมาก เขาเล่าว่ารู้สึกเหมือน แค่หลับตาก็ยังรู้ว่ากราฟจะไปทางไหน
โอ้โห ความรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าแห่งตลาดนี่เอง ที่เป็นจุดเริ่มต้นของหายนะ
ใช่เลยค่ะ
ความมั่นใจที่สูงเกินไปนี้ทำให้เขาเริ่มทำลายกฎเหล็กของตัวเอง ซึ่งกฎที่ว่านั่นก็คือ ห้ามเทรดหลังเที่ยงคืน เพราะตลาดเริ่มนิ่ง และที่สำคัญที่สุดคือ ห้ามเทรดช่วงข่าว FOMC
ซึ่งเป็นช่วงที่ตลาดผันผวนรุนแรงที่สุด
ครับแต่คืนนั้นเขาแหกทุกกฎที่เคยตั้งไว้
มันเริ่มจากความคิดที่ดูเหมือนจะไม่มีพิษมีภัยเลยนะคะ คือช่วงนี้กำไรมาเยอะ ขอลองเอาเงินกำไรมาเล่นสนุกสนุกขำๆสัก 3,000 เหรียญแล้วกัน
อืม
เขาเติมเงินก้อนนั้นเข้าไปตอนประมาณตีหนึ่ง ซึ่งเป็นช่วงข่าวออกพอดีเป๊ะ แล้วก็เทรดสวนเทรนด์เข้าไป แน่นอนว่าผลคือขาดทุนทันที
ผมเดาว่าความรู้สึกแรกที่เข้ามาเลยคือ ต้องเอาคืน ใช่ไหมครับ มันเป็นกับดักทางอารมณ์ที่คลาสสิกมาก
แม่นยำเลยค่ะ และนั่นคือจุดที่เหตุผลทั้งหมดเริ่มหายไป เมื่อเสียไม้แรกความรู้สึกไม่ยอมแพ้ก็เข้ามาแทนที่ เขากดเติมเงินเข้าไปอีก 3,000 เหรียญทันทีเพื่อถัวเฉลี่ย แล้วก็เสียอีก
ๆ โอ้โห
เขายอมรับว่าตอนนั้นสติหลุดไปแล้ว ปกติเขามีวินัยเรื่องการจำกัดการขาดทุนต่อวันที่ 3%ของพอร์ต แต่คืนนั้นทุกอย่างพังหมด
ดูสิครับ นี่แค่เริ่มต้นแต่เขากลับเติมเงินเข้าไปอีกเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วมันน่ากลัวกว่านั้น เขาเล่าว่าเขาเติมเงินเข้าไปซ้ำๆแบบนี้ทั้งหมด 6 ครั้ง ครั้งละ 3,000 เหรียญ ถูกต้องค่ะ มันเกิดขึ้นภายในเวลาแค่ 2 ชั่วโมง ตั้งแต่ตีหนึ่งถึงตีสามรวมเป็นเงินที่เติมเข้าไปทั้งหมด 18,000 ดอลลาร์ เขาบรรยายสภาวะจิตใจตัวเองในตอนนั้นว่ามันว่างเปล่ามาก ไม่มีกลยุทธ์ ไม่มีเทคนิคไม่มีแผนการอะไรทั้งสิ้น มีเพียง 3 อย่างที่ขับเคลื่อนเขาอยู่คือ อีโก้ ความโลภ และความโกรธ ครอบงำ100%
โห ฟังแล้วรู้สึกถึงบรรยากาศหนักๆในตอนนั้นเลย มันคือฝันร้ายที่สุดของเทรดเดอร์ทุกคน แล้วสุดท้ายมันจบลงยังไงครับ
ก็อย่างที่คาดเดาได้ค่ะ พอร์ตแตกยับเยิน เงินทั้งหมดหายไป สิ่งที่เขาทำหลังจากนั้นคือ เดินเข้าห้องน้ำเปิดฝักบัว แล้วก็นอนขดตัวอยู่ในนั้น เขาบอกว่ารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเล่นมิวสิกวิดีโอชีวิตพังๆสักเรื่องหนึ่ง
โห
เขาแคปภาพหน้าจอความสูญเสียในวันที่ 26 กรกฎาคม 2023 นั้นไว้ แล้วตั้งเป็นภาพพักหน้าจอ เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจตัวเองไปตลอดชีวิต
เป็นบทเรียนที่ราคาแพงมหาศาลจริง ๆ แต่คำถามที่สำคัญกว่าคือ คนที่เพิ่งผ่านสมรภูมิที่พังพินาศขนาดนั้นมา เขาจะกลับมายืนหยัดในตลาดอีกครั้งได้ยังไงครับ การจะสร้างวินัยที่แข็งแกร่งกว่าเดิมขึ้นมาใหม่ หลังจากเหตุการณ์แบบนี้มันต้องเริ่มจากตรงไหน
จุดนี้เป็นส่วนที่น่าสนใจที่สุดในเรื่องนี้เลยค่ะ คือวิธีการที่เขาใช้ล็อกตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย อย่างแรกเลยคือเขาหยุดเทรดทันที1สัปดาห์เต็มๆ
อืม
ไม่ใช่เพื่อหาทางเอาคืนนะคะ แต่ให้เพื่อให้สมองและอารมณ์ที่กำลังเดือดพล่านได้สงบลง เป็นการกดปุ่ม Circuit Breaker ตัดวงจรความพังก่อน
แต่แค่หยุดเทรดอย่างเดียวมันจะพอเหรอครับสำหรับความสูญเสียระดับนี้
ไม่พอแน่นอนค่ะ เขาทำในสิ่งที่เด็ดขาดกว่านั้น คือการสร้างแรงเสียดทานให้กับพฤติกรรมแย่ๆของตัวเอง
สร้างแรงเสียดทาน
ค่ะ เขาโอนเงินที่เหลือทั้งหมดออกจากบัญชีเทรด ไปฝากไว้ที่แฟนของเขา
อ๋อ
เพื่อทำให้กระบวนการฝากเงินกลับเข้าพอร์ตมันยากขึ้น ไม่สามารถทำได้ด้วยการกดปุ่มไม่กี่ครั้งตอนอารมณ์ชั่ววูบอีกต่อไป
เป็นการออกแบบสภาพแวดล้อมเพื่อป้องกันตัวเองในอนาคต เป็นแนวคิดด้านเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมที่น่าทึ่งมาก คือรู้ว่าตัวเองมีจุดอ่อนตรงไหน ก็เลยสร้างอุปสรรคขึ้นมาขวางจุดอ่อนนั้นซะเลย
ใช่เลยค่ะ และมันยังไม่จบแค่นั้นนะ เขายังสร้างบทลงโทษให้ตัวเองด้วย อย่างเช่น เขารู้ตัวดีว่าเวลาไปสังสรรค์กับเพื่อน ถ้ามีแอลกอฮอล์เข้าหน่อย อาจจะเกิดความคึกคะนอง
ครับ อยากโชว์เพื่อนโชว์สาว
ใช่ค่ะ ด้วยการเปิดแอปเทรดขึ้นมา ซึ่ง 99%มักจะจบไม่สวย เขาเลยตั้งกฎกับตัวเองว่า ก่อนออกจากบ้านไปปาร์ตี้ทุกครั้ง เขาจะลบแอปพลิเคชัน MT5 ออกจากมือถือ
ทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ เขาทำแบบนั้นซ้ำๆเป็นเดือนๆ จนมันกลายเป็นนิสัย ทุกวันนี้เขาต้องลบแอปแล้ว เพราะจิตใต้สำนึกถูกฝึกมาแล้วว่า เวลาสังสรรค์คือเวลาพักผ่อน จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเทรดเด็ดขาด ความเจ็บปวดในคืนนั้น มันเลยเปรียบเสมือนวัคซีนราคาแพงที่สร้างภูมิคุ้มกันให้เขาอย่างถาวร
พอฟังแบบนี้แล้วมันทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยครับว่า เป้าหมายที่แท้จริงของเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่การไม่เคยผิดพลาด แต่คือการเลิกทำผิดซ้ำซากในเรื่องเดิมๆต่างหาก
ถูกต้องที่สุดค่ะ ความผิดพลาดครั้งนั้นมันตอกย้ำบทเรียนที่ว่า ต่อให้คุณมีความรู้เรื่องเทคนิคมากแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีวินัยในการควบคุมอารมณ์ และจัดการความเสี่ยง ความรู้ทั้งหมดนั้นก็ไร้ความหมายค่ะ
ครับ พอเราได้เจาะลึกเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้ว ผมว่ามันถึงเวลาที่เราจะย้อนกลับไปตอบคำถามแรกที่เราเปิดประเด็นกันไว้
ค่ะ
เทรด 0.01 lot เมื่อไหร่จะรวย
คำตอบที่แท้จริงมันซ่อนอยู่ในเรื่องเล่าทั้งหมดนี้เลยค่ะ การเทรดล็อตเล็กมันไม่ได้ทำให้เรารวยช้า แต่มันทำให้เราอยู่รอดในตลาดได้นานพอ จนถึงวันที่เรารวยได้จริงๆต่างหาก
ขยายความตรงนี้ได้น่าสนใจมากครับ หมายความว่าการอยู่รอดคือเงื่อนไขแรกสู่ความมั่งคั่ง ไม่ใช่การทำกำไรก้อนโตหรอครับ
แน่นอนค่ะ ลองคิดดูสิคะ ไม่มีใครที่ร่ำรวยอย่างยั่งยืนจากการเทรดล็อตใหญ่ๆ แล้วถูกทางแค่ไม่กี่ครั้ง
จริงครับ
จากการชนะครั้งใหญ่ แต่มันมาจากการชนะเล็กๆ ซ้ำๆ อย่างมีวินัยจนกระทั่งพลังของการทบต้น หรือ compounding ได้เริ่มทำงานของมันเอง
พอพูดถึงพลังของการทบต้น หลายคนอาจจะนึกถึงการฝากเงินกินดอกเบี้ย แต่ในโลกของการเทรดที่ผันผวนมันทำงานยังไงให้เห็นภาพชัดๆ ครับ
มันทรงพลังกว่านั้นมากค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติเรามีพอร์ต 1,000 ดอลลาร์ และเรามีวินัยพอที่จะทำกำไรเฉลี่ยสัปดาห์ละ 2%อย่างสม่ำเสมอ
ครับ 2%ต่อสัปดาห์
สัปดาห์แรกเราจะได้กำไร 20 ดอลลาร์ ดูน้อยนิดมากใช่ไหมคะ
น้อยมากครับ
แต่พอสิ้นปีเงินทุนเราอาจจะโตเป็น 2 เท่า คือ 2,000 ดอลลาร์ ทีนี้กำไร 2%ของสัปดาห์ถัดไป มันไม่ใช่ 20 ดอลลาร์แล้ว แต่มันคือ 40 ดอลลาร์ และเมื่อพอร์ตเราโตไปถึง 10,000 ดอลลาร์ กำไร 2%เท่าเดิมด้วยความเสี่ยงเท่าเดิมจะให้ผลตอบแทนถึง 200 ดอลลาร์
คนใจร้อนที่เทรดล็อตใหญ่ไม่มีวันได้เห็น เพราะพวกเขามักจะออกจากเกมไปก่อนที่พลังทบต้นนี้จะเริ่มทำงาน เหมือนพยายามจะสร้างตึกสูง100 ชั้น โดยไม่ยอมเสียเวลาลงเสาเข็ม
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ วินัยที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงที่เราเทรดล็อตเล็ก ๆ นี่แหละค่ะ คือเสาเข็ม มันอาจจะมองไม่เห็นจากภายนอก ไม่ได้ดูหวือหวา แต่มันคือรากฐานที่จะคอยพยุงเราไว้ในวันที่พอร์ตเราใหญ่ขึ้น และต้องเจอกับแรงกดดันที่มากขึ้นเป็น 10 เท่าร้อยเท่า
เพราะฉะนั้นถ้ามีคนมาถามว่าทำไมยังเทรดล็อตเล็กอยู่ เราอาจจะตอบด้วยความมั่นใจด้วยว่ากำลังฝึกซ้อมเพื่อเป็นแชมป์ในเกมระยะยาวอยู่ ไม่ใช่การแข่งวิ่ง100 เมตร
ใช่เลยค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วเกมนี้ไม่ใช่เกมของคนที่วิ่งเร็วที่สุด แต่มันคือเกมของคนที่วิ่งได้นานที่สุด และไม่สะดุดขาตัวเองล้มจนต้องออกจากสนามไปเสียก่อน
เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากจริง ๆ ครับ ก่อนที่เราจะจบการเจาะลึกในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ผู้ฟังได้นำไปทบทวนกับตัวเองสักหน่อย
น่าสนใจค่ะ เชิญเลยค่ะ
ในเส้นทางการเทรดของแต่ละคนในตอนนี้ เรากำลังสร้างอะไรอยู่กันแน่ครับ เรากำลังไล่ตามตัวเลขกำไรที่หวือหวาเพื่อเอาไปอวดคนอื่น หรือเรากำลังค่อยๆ วางอิฐทีละก้อน เพื่อสร้างกำแพงแห่งวินัยที่แข็งแกร่ง ที่แม้แต่พายุอารมณ์ที่รุนแรงที่สุด ก็ไม่สามารถพังทลายลงได้
และอีกคำถามหนึ่งที่น่าคิดต่อจากนั้นก็คือ ระหว่างการวิ่งที่เร็วที่สุด กับการวิ่งที่นานที่สุด ในเกมที่ไม่มีเส้นชัยเกมนี้ เราเลือกจะเป็นนักวิ่งแบบไหนคะ